วิเคราะห์ 5 สาขาที่ The Zone of Interest วิมานนาซี มีสิทธิ์คว้ารางวัล Oscar2024 ใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลออสการ์ในวันจันทร์ที่ 11 มีนาคม 2024 โดยวิมานนาซีได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัล 5 สาขา สาขาแรกคือภาพยนตร์ยอดเยี่ยมที่ The Zone of Interest ได้สะเทือนอารมณ์คนดูผ่านการเลือกใช้ภาพที่สวยงามราวกับสวรรค์ สาขาที่ 2 ผู้กำกับยอดเยี่ยม ที่ถึงจะเป็นหน้าใหม่บนเวทีออสการ์แต่ชื่อของโจนาธานเกลเซอร์ในสายตาของนักดูหนังทั่วโลก ก็ถือว่าไม่ธรรมดาและอยู่ในเบอร์ต้นๆ สาขาที่ 3 บทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม ที่เกลเซอร์ได้ดัดแปลงภาพยนตร์จากนวนิยายของมาร์ติน เอมิส ที่เขียนขึ้นในปี 2014 โดยใช้เวลาศึกษาหลายปี สาขาที่ 4 ภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยม ที่ใครก็บอกว่าสาขานี้นอนมา ด้วยการเล่าเรื่องที่แปลกใหม่ และสาขาสุดท้ายเสียงยอดเยี่ยม ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ความสำคัญกับเสียงที่ก่อให้เกิดจินตภาพ ของความรุนแรงที่แฝงตัวอยู่ในบ้านสีพาสเทลอันสงบสุข และทั้งหมดนี้คือ 5 สาขาและ 5 เหตุผลที่ The Zone of Interest มีสิทธิ์จะคว้ารางวัลใหญ่ในเวทีออสการ์ ร่วมลุ้นไปกับ The Zone of Interest วิมานนาซีไปพร้อมกัน ได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น